สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันพ่อเอกครับผม จำได้บ่ครับพ่อเอก ที่เพิ่นเคยมาเว้าความฝันกับให้บ่าวหน่อง ไอ้ที่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปขึ้นบ้านใหม่น้องชายเพิ่นนั่นครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นฝันอีก เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง ลาวว่า โอ้ย บ่าวหน่องเอ้ย กว่าพ่อสิฝันได้ก็จะแม่นอันโดนตั้งนาน เพิ่นว่า ว่าแต่สิบ่ฝัน ว่าแต่สิบ่ได้เลขแล้วล่ะ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นฝันมาได้สองสามคืนละ แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสมาเจอกับบ่าวหน่อง บัดนี้เพิ่นมาเจอกันโค้งสุดท้ายพอดี เพิ่นสิมาซื้อเลขครับ ก็เลยได้คุยกันคราวหนึ่ง งวดนี้สิเป็นจั่งใด บ่มีผู้ใดบอกได้ แต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากเอามาบอกสู่ฟัง พ่อเอกครับ งวดที่แล้ว เพิ่นบ่ได้ซื้อ เสียดายคัก คันซื้อคือสิถืกอยู่เพิ่นว่า แต่ว่างวดนี้บ่เป็นหยัง เอาใหม่ว่าซั่นเนาะ งวดนี้เอาใหม่ มันก็คือว่าล่ะ โชคดวงมันก็เฮาบอกบ่ได้เนาะครับเนาะ โชคดวงแต่ละมื้อแต่ละรอบมันบอกบ่ได้ งวดนี้เฮาอาจสิบ่มักเลข แต่ว่ามันออก งวดหน้าอาจสิออกอีกก็ได้ แม่นบ่ เพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้นอนบ้านน้องชายเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่าที่แปลกก็คือ มันมีทองผุดขึ้นมากลางบ้านครับ ทองผุดขึ้นมากลางบ้าน เพิ่นนอนอยู่เดิ่นกลางบ้าน บัดนี้บ้านมันสั่น พื้นมันสั่น ตึ๊ดๆๆๆ เพิ่นว่า พอบัดนี้พ่อก็เลยงวกหน้าไปเบิ่ง ทองมันเป็นแท่ง ทองมันเป็นแท่ง มันผุดขึ้นมาจากใต้ดิน อยู่กลางบ้านเลย บ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น เพิ่นลาว ห่วย มันเป็นจั่งใด มันฝันดีบ่ ลาวว่า บ่าวหน่องว่า ห่วย มันก็ฝันดีแล้วเนาะ ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า แต่บ่าวหน่องก็เลยถามว่า พ่อเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ พ่อก็บ่เฮ็ดจั่งใดแล้ว เพิ่นก็ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา เป็นแท่งเลยเพิ่นว่า บัดนี้ผุดไปผุดมา เหมือนกับมีน้ำ เหมือนกับมีน้ำพุ่งออกมา แต่ว่าน้ำนั่น มันบ่แม่นน้ำธรรมดา มันเป็นน้ำคือน้ำทองนี่ล่ะนะ มันผุดขึ้นมาพร้อมกันกับทอง แล้วมันก็มาเต็มลานบ้านเลยเพิ่นว่า กลางบ้านนั่น ในพื้นบ้านนั่นมีแต่ทองเต็มเลยว่าซั่น พ่อก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ลาวก็เลยมาเว้าให้น้องชายฟัง น้องชายว่า ห่วย บ่แม่นเจ้าสิถืกเลขบ่อ้าย ลาวว่า บัดนี้ลาวก็เลยว่า น้องชายเพิ่นก็ถาม แล้วเจ้าสิซื้อเลขตัวใด ลาวก็ว่า ก็สิให้ซื้อตัวใด คันบ่ซื้อทะเบียนบ้าน ลาวว่า เพราะว่าอ้ายฝันว่าอ้ายนอนอยู่บ้านโต เพิ่นว่า บัดนี้จำได้บ่ ทะเบียนบ้านเพิ่นทะเบียนหยัง จำบ่ได้ดอกนะครับเนาะ อายุพ่อเอกเด้อ 54 ปี อายุพ่อเอก 54 ปี เลขที่บ้านหนองทราย 695/3 695/3 เป็นหยังเพิ่นจั่งว่าเพิ่นจั่งเสียดายงวดที่แล้ว ก็เพราะว่าเลขมันออก 593 ที่ลาวเสียดาย แต่ก็บ่แน่ ลาวว่างวดนี้มันอาจสิออกอีกก็ได้ มันบ่ออกสามโต มันก็สิออกสองโตล่ะ ลาวว่า ลาวว่าอย่าลืมตัดเลนเด้อ ลาวว่าอย่าลืมตัดเลน บ่าวหน่องก็ถามว่า พ่อเน้นตัวใดในนี้ ลาวก็ว่า พ่อก็บ่ได้เน้น พ่อก็ซื้อหมดซุโต เพิ่นว่า พ่อก็ซื้อ 695 95 65 63 53 93 ก็ซื้อคือเก่า ลาวว่า ก็ซื้อคือเก่า บัดนี้เลขสามโตก็เบิ่งเอาติล่ะ 693 ก็ซื้อได้ ลาวว่า 693 ก็ซื้อได้ 653 ก็ซื้อได้ ก็แล้วแต่ผู้มัก ลาวว่า ลาวว่าก็ลองพิจารณาเอา ลาวว่า ให้พิจารณาเอา เพื่อพอซื้อแล้วคนบ่มัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าแต่ละคนมันมักบ่คือกัน บ่าวหน่องว่าแม่นอยู่ แต่ละคนมันมักบ่คือกัน อ้าว ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ บ้านเลขที่หนองทรายพ่อเอกครับ 695/3 695/3 เพิ่นฝันว่า อันทองผุดขึ้นมากลางบ้านลาวว่า บัดนี้น้ำทองมันก็ไหลออกมานำ เต็มพื้นบ้านเลยว่าซั่น เอา ก็บ่แน่เด้เนาะ งวดนี้เฮาอาจสิมีโชคไปนำกันกับพ่อเพิ่นแล้วก็ได้ ถ้าผู้ใดมักเลขตัวนี้ ชุดนี้ก็ซื้อไว้ เบิ่งไว้ ฟังไว้ เป็นแนวทาง ลาวบ่แม่นว่าเพิ่งมาเว้าให้บ่าวหน่องฟังเลขตัวนี้ ลาวก็เว้าตั้งแต่งวดวันที่ 2 พฤษภา สังเกตเบิ่งงวดวันที่ 2 พฤษภา คนให้เลข 953 หลายแฮง สังเกตเบิ่งงวดวันที่ 2 พฤษภา คนให้เลข 953 หลายแฮง พ่อสุปันก็ให้เลขตัวนี้ 953 ลาวก็นำของลาวคือกัน ลาวก็มาถืกงวดหว่างหั้น แต่ว่าพ่อเอกลาวบ่ได้นำ ลาวว่าลาวบ่ฝัน ลาวก็เลยบ่ได้นำ มันก็มาออก ลาวว่า มันมาออกย้อนหลัง <laughs> มันมาออกย้อนหลัง โอ้ย 93 แล้วก็ลาวว่าบ่เป็นหยัง งวดหน้าเอาใหม่ งวดนี้เอาใหม่ ลาวว่า มันบ่ออกก็สิซื้อจนกว่ามันสิออกอีก ลาวว่า แม่นคำลาวครับ บางคนซื้อเลขตัวเดียวนำ คือบ่าวหน่องนี่ บ่าวหน่องซื้อเลขตัวเดียวนำจนว่า เห็นบ่ 69 นำ นำ นำมาว่าจักงวดล่ะ ก็ยังนำคือเก่าอยู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปเลขของบ่าวหน่องให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ หลายคนถามมาว่า อยากให้บ่าวหน่องสรุปเลขให้ได้บ่ ได้ครับผม บ่าวหน่องบ่เคยหวงเลขครับ บ่เคยหวงเลข บอกเลย ถืกก็ถืก บ่ถืกก็แล้ว แค่นั้นแหละ บ่าวหน่องก็เป็นคนแบบนี้เนาะ ถืกก็ถืก บ่ถืกก็แล้วครับ บ่แม่นว่าหวงเลขเด้ บางเทื่อที่ก็อาจจะเป็นบางคนแหละ เพิ่นว่าบ่อยากโชว์เลข เพราะว่าหยัง ย้านโชว์ไปแล้วเลขมันเคลื่อน อ้าว อันนี้มันก็เป็นความเชื่อของเพิ่น แต่สำหรับบ่าวหน่อง โชว์ก็ได้ บ่โชว์ก็ได้ ให้เบิ่งก็ได้ หรือบ่ให้เบิ่งก็ได้ แม่นบ่ แต่ว่าบ่าวหน่องให้เบิ่ง เพราะว่าหยัง ก็อยากให้เอฟซีเห็น แล้วก็เพื่อเอฟซีมักนำว่าซั่นเถาะ ก็เลยให้เบิ่ง ก็เลยให้เห็นนะครับเนาะ เอา จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับพ่อเอกครับผม งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มาย้ำเลขที่บ้านน้องชายเพิ่นอีกรอบหนึ่ง 695/3 ครับ 695/3 อายุพ่อเอก 54 ปี จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน แต่บ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งจนกว่าเลขสิออกพุ้นล่ะ สิหามาลงให้เบิ่ง คันหาบ่ได้ลงบ่ทัน เดี๋ยวสิไลฟ์สด เดี๋ยวสิไลฟ์สด สิเบิ่งบ่เบิ่งอันนี้บ่าวหน่องบ่ฮู้ แต่ว่าคันได้เลขมาแล้วมันเอาลงคลิปบ่ทัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไลฟ์สดเลย ลองเบิ่ง เผื่อมีคนเบิ่งเนาะ <laughs> จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้คือเก่า บ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวหน่องมาตลอดครับ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับทุกๆคน แล้วก็บ่าวหน่องนำ ย้ำเลขพ่อเอกอีกครั้งหนึ่งครับผม 695/3 อายุพ่อเพิ่น 54 ปี ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ